มาแล้วครับขบวน ด่วนพิเศษดีเซลรางนะครับที่ 43 นะครับต้นทาง กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับปลายทาง สุราษฎร์ธานีนะครับ ออกจาก ชุมทางหนองปลาดุกนะครับหลังจากที่ หลีกรอนะครับให้กับขบวน 252 นะครับที่ผ่านไปเมื่อกี้นี้นะครับ ตอนนี้ขบวน ด่วนพิเศษดีเซลรางนะครับที่ 43 ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสุราษฎร์ธานีเป็นรถนั่ง ปรับอากาศนะครับทั้งขบวนเลย นะครับกำลังจะผ่านลอดสะพานยกระดับ สายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับขบวนนี้เป็น ขบวนเครื่องยนต์แบบอิสระนะครับ ขนาด 350 แรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์แบบคัมมิน NTA 855R1 นะครับ แบบอิสระก็หมายถึงว่าเป็นเครื่องยนต์คันใครคันมันนะครับช่วยส่งกำลังได้ดีนะครับ มาไวไปไวนะครับสำหรับขบวน ด่วนพิเศษดีเซลรางที่ 43 นะครับ เดี๋ยวจะแยกซ้ายด้านหน้านะครับเพราะว่าในย่านนี้นะครับมีทางรถไฟทั้งหมด 3 ทางนะครับ ทางตรงกลางก็จะเป็นทาง สายใต้เก่านะครับแต่กำลังปรับปรุงอยู่นะฮะมีเถาวัลย์ขึ้นส่วนด้านริมซ้ายก็คือทางคู่ขนานนะฮะ เป็นโครงการรถไฟทางคู่นะครับส่วน ทางด้านขวาที่แยกตรงพุ่มไม้ก็จะเป็นรถไฟสายตะวันตกนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ หากท่านชอบคลิปนะครับก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ